สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเจ้าชายเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ห่างหายกันไปอย่างที่ หลายๆครั้งที่ไม่เห็นหน้าก็จะไปในเรื่องของพุทธศาสนาเอาต้นเบาบับนะฮะเจ้าชายมีสวนเบาบับนะมีต้นเบาบับจำหน่ายนะต้นต้นละหลักแสนลงมาจนถึงหลักพันก็มีและต้นกล้าก็มี หลักร้อยก็มี ต้นเบาบับนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ปลูกง่ายยิ่งหน้าฝนเนี่ย ยิ่งไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำเลยปลูกทีเดียวอาทิตย์หนึ่งถ้ามันน้ำมันแห้งมากก็ไปให้น้ำทีหนึ่งเข้าใจไหม เอาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ อ๋อง ญาติระอา ผมเคยรู้จักพี่คนหนึ่งที่อยู่กองถ่ายทำผมเนี่ยนะฮะ เก่งมาก พูดเก่ง แล้วก็แกก็เก่งจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นนักพากย์ด้วย พากย์ช่องเก้ามั่งพากย์การ์ตูนมั่งอะไรหลายๆเรื่อง ชื่อพี่อ๋องญาติระอาถ้าพี่อ๋องดูอยู่ก็อย่าโกรธน้องนะครับผมยืมชื่อพี่มาใช้หน่อยอ๋อง ญาติระอา วันนี้อ๋องจากพรรคก้าวไกล หนึ่ง สิ่งที่จดจำ คืออะไรครับกกปปส เป็นกปปส แล้วออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ขัดต่อตัวเองแล้วนะ ข้อสอง เป็นประธานรัฐสภาเป็นรองประธานรัฐสภา เลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน เพื่อโปรโมตตัวเอง นี่เงินภาษีพวกเรา ถ้าจะทำอะไรก็เป็นโปรโมทส่วนรวมไม่ได้อย่าโปรโมทตัวเองเลย มองออกไหมว่าโปรโมทตัวเอง หรือเห็นพ้องต้องตามเชียร์ก็เชียร์ไปไม่เป็นไร แต่ผมพูดให้ฟังเพื่อจะกระตุกกลับมานิดนึงผมไม่ได้ให้คุณเบรกแต่ผมกระตุกให้คุณคิดอย่างน้อยก็ยังกระตุกไว้ว่าอุ้ยจะได้ไม่เตลิดเตลิดเติบเปิดเปิงเลยไปถึงขนาดนั้น จนหลงคารม นะครับ สาม คนระดับนี้ ดื่มเบียร์ แล้วโชว์แล้วก็พูดสรรพคุณจิบไปด้วย ถ้าเป็นดาราเนี่ยนะครับ เสียการเสียงานเลย ศิลปินนักร้องนักแสดงดาราหลายคน แค่โพสเบียร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย กฎหมายจะเอาเป็นเจ้าตายนี่ไอ้อ๋องนะ มึงเป็นรองประธานรัฐสภา ที่ผมเรียกงี้ขอโทษนะมันเป็นน้องผม มันรุ่นน้องผมนะครับ พูดให้ฟังเลยว่า วันนี้ คุณยังแยกแยะไม่ออกอีกคุณยังเชียร์ต่อก็ไม่เป็นไรนะ พิธา วิบากกรรมของพิธามันเยอะ องค์ประกอบที่ผมเคยพูดมาเยอะ แล้ววันนี้ พิธา ถูกเขาเฉดหัวออกจากพรรค ก่อนหน้านั้นถูกเขาเฉดหัวออกจากรัฐสภา คนที่เฉดออกจากพรรค ใครคือ คีย์แมนของพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตไกลพรรคอนาคตใหม่ หลายๆคนรู้แต่พยายามที่ รับไม่ได้อะกูเชียร์กูรัก คือรู้ทั้งรู้แต่กูรับไม่ได้ กูไม่ยอมรับกูจะมองว่าอืมเป็นเรื่องธรรมดาต้องเป็นเรื่องถูกต้องต้องเป็นเรื่องถูกต้อง เมื่อวาน ผมอยู่สีคิ้วอยู่กลางดงอยู่ปากช่องอยู่วังน้ำเขียว อยู่ปักธงชัยอยู่ลำพะเพิง ท่านผู้ชมครับ นายกรถแห่พิธา ต่อสายถึงคนชุมชน ที่สนับสนุนในโคราชบอกพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสลายขั้ว ทุกวันนี้ พิธา พลาดหวังการเป็นนายกรู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่สำนึก มันจะเป็นนายกได้ยังไงตอนนี้ เศรษฐาทวีสินเขาเป็นนายก โดยการโปรดเกล้ารับราชโองการ และคะแนนเสียงที่ลงเป็นประชามติ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง คุณยังฝันอยู่อ่ะ พิธายังฝันอยู่ ถ้าพี่จะฉีกแหวกม่านเข้าไปในความฝันของพิธาได้ไหม จะกระซิบเบาๆพิธาเอ้ย คนที่เขาตั้งพรรคมาเนี่ย เขามองแต่แรกว่าพิธาน่ะ เป็นไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะเท่านั้นเอง เข้าใจไหม เป็นตัวประกอบ เข้าใจอย่างนี้ตัวจริงเขาคือปิยบุตรธนาธร วันนี้เขาไม่ยอมให้พิธาขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศหรอก อันดับแรกถ้ามึงจะขึ้นกูต้องขึ้นก่อนนี่ผมพูดจากความเป็นจริงนะใครจะเถียงก็เถียงนะ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่แค่นี้ ถ้าเขาจะให้ พิธาเป็นนั่นเหรอ เขาคุยกันจบไปแล้ว เขาคุยกันจบไปแล้ว คนที่ขัดขวางไม่ใช่เพื่อไทย ก็คนที่อยู่ข้างในของคุณนะ เข้าใจยัง หลับหูหลับตาเชียร์หลับหูหลับตาพูดมั่ว และก็ไอ้พวกข้างในนั่นก็เล่นละครกันเป็นแถวแหละพวกคณะกรรมการบริหารและก็ที่อยู่ในพรรคนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็ตื่นจากฝันของก้าวไกล ในเมื่อพิธาเฉดหัวไปแล้ว การที่พิธาเคยพูดเคยทำอะไรไว้ ก้าวไกลไม่ทำตามแล้วครับ ความสำคัญของการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน มันมีประโยชน์ต่อพรรค มันมีประโยชน์ต่อชาติ ไม่ใช่ว่า จะไม่ยอมรับเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ประชาชนเลือกมา ตอนนี้ก้าวไกลตื่นจากฝันแล้วครับ และคณะกรรมการที่บอกว่า บริหารพรรคชุดใหม่เนี่ย จะแกล้งทำเป็นไล่อ๋องปฏิพัฒน์ออกจากพรรคเพื่อให้ไปเกาะอีกพรรคหนึ่ง พรรค คู่สีของพิธานะ ปาตานี กลุ่มนี้เขาก็ไม่เอาด้วยมันขัดต่อกฎหมาย คุณอย่าลืมนะอยู่ในพรรคดูดูมองข้างนอกเหมือนกลมเกลียวนะ แต่หันหลังเข้ามาปุ๊บนี่แต่ละคนพกมีดคนละเล่มเลยนะครับในพรรคก้าวไกล พร้อมที่จะแทงกันเลยนะคุณคอยดูนะประจานกันแหลกลานเลย ถ้าไม่เชื่อผมคอยดูสิ นี่ตอนนี้พิธาก็เริ่มเน่าแล้วล่ะ แล้วกองเชียร์ทั้งหลายก็จะได้เริ่มเข้าใจ นะครับ ที่หาเสียงเอาไว้ เพราะว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาไม่ได้พูดเยอะเขาแถลงนโยบายน้อยๆเขาทำเยอะ รัฐบาลชุดนี้สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์เขาลด ค่าไฟ น้ำมัน ลด เห็นไหมครับ น้ำมันจะลดสองบาทกว่าค่าไฟก็สอง สามบาทกว่า ทีนี้เขากำลังไปเจรจาแล้วว่า เวทีการค้าโลกถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อที่ดึงเงินเข้ามาในประเทศ ใครจะว่าอะไรก็ว่าไปครับ แต่ขณะที่อ๋องไม่ยอมลาออกจากรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ทั้งที่พรรคตัวเองกำลังจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านกติกาเขาเขียนว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องไปขับไล่คุณต้องเป็นคนลาออกเองในฐานะที่พรรคของคุณกำลังจะเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายนิติบัญญัติที่ควบคุมอยู่ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาล เมื่อเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณจะมานั่งคุมอยู่อย่างนี้เห็นดีเห็นงามกับฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้ มันต้องคนหนึ่งเสนอมาอีกคนหนึ่งต้องเอาข้อที่ เสนอเนี่ยหาจุดอ่อนจุดด้อยมันไม่ดียังไงติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อฆ่า นี่มันถึงจะถูกต้อง เมื่อนายกรัฐมนตรีเขาเช่าเหมาลำประเทศประเทศไทยการบินไทยไปสามสิบล้าน เขาไปเจรจาการค้าโลก ไอคนที่ไปรองประธานมันจะไปดูอะไรวะ ประเทศสิงคโปร์ ไปเดินซิมลิมงั้นเหรอ ถ้าไปเดินที่ตลาดซิมลิมในสิงคโปร์ก็ไม่ต่างอะไรกับสีลมนะ ขายพระเต็มไปหมดเลยนะในตลาดนั้นนะห้าสิบเหรียญ หรือจะไปเดินโอชาด โอชาดมันก็ไม่ต่างอะไรอะ จากสีลมจากพัทยา โอชาด หรือจะไปเดินแถว กาเลงเกงพึงซิงเลงอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้ดีเลยนะครับ แต่ที่ไปเนี่ยผมบินไปเมื่อก่อนผมบินไปซื้อกล้องกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย <laughs> ก็เลยรู้จักเพื่อนที่ซิมลิม ไอ้ไมเคิลเนี่ยที่เป็นคนขายโซนี่อยู่นะฮะก็รู้จักกัน ในสิงคโปร์นะครับแค่นั้นเองแล้วไปสิงคโปร์เขาไม่มีฝ่ายค้านแล้วมึงจะไปดูอะไรวะ ดูงานอะไร เอาเงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับ มาพัฒนา เศรษฐกิจระดับ พื้นฐานก็ได้นะเป็นรองประธานสภา มองในแง่ดีนะครับ ดีกว่าไปดูงานแบบบ้าๆบอๆดีกว่าเอามาเลี้ยงหมูกระทะ และล้อเล่นกันในรัฐสภา คนกลุ่มนี้จำไว้นะระหว่างอ๋องกับพิธาเนี่ยจำไว้นะครับท่านผู้ชมครับ คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของก้าวไกลเนี่ย ที่เขาเห็นดีเห็นงามกันมา ทีนี้จะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เขาเรียกหนังตีนเป็นหนังมือไปเลยนะคนละเรื่องกันเลยนะ เข้าใจไหม เพราะกลุ่มที่กำลังขึ้นมาใหม่เขาไม่กล้าเล่นแบบไอ้พิธาเล่นกับไอ้อ๋องเล่น ตัวสิริกัญญานี่แหละกำลังจะขึ้นมาเนี่ย คอยดูนะมันจะคนละเรื่องนะ พลิกฝาเป็น พลิกฝาเป็นฝ่าตีนฝ่ามืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เชื่อคอยดูเจ้าชายนะ อ่ะหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม subscribe กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ